ครับสวัสดีครับนี่ที่หั่นกกอยู่นี่ก็คือ ไก่บ้านนะครับอันนี้ไก่ตัวปูตัวใหญ่เลยครับเขาจะมาแกงอ่อมนะครับ อ่าวันนี้ ได้รับเกียรติจากกำนันน่อง <laughs> ไก่กำนันน่องนะครับ อ่าเขาไก่เขาจะแกงอ่อมนี้ต้องเอาไก่ตัวใหญ่ๆไก่ปูนะครับ มันจะเหนียวมันเขาอ่อมมันจะออกมารสชาติสุดยอดครับมาเดี๋ยวติดตามกันเลยเดี๋ยวให้กำนันน่องกกไก่ก่อนเนาะ เกลือครับ ฮากผักชีครับ ผิวมะกรูดครับ กระเทียมครับ จะไคร้ครับ ข่าครับ หอมแดงครับ แก่นหอมป้อมหรือเม็ดผักชีครับใส่ไป พริกแห้งนะครับตามชอบเลยครับมักเผ็ดก็ใส่ไปนะครับ กะปิครับ น้ำมันนิดหน่อยครับ ผัดน้ำพริกหอมนะครับ พริกหอมแล้วไก่ใส่ครับ ผัดให้จิ้นไก่ตึงนะครับ ข่าจะไข่นะครับที่ซอยไว้นะครับใส่ป้าย ล้ำก็ผงชูรสน้ำล้างครกนี่แหละครับนี่ เคล็ดลับครับใส่น้ำครั้งเดียวนะครับใส่น้ำพอท่วมไก่นะครับ รอไก่สุกจบเลยครับ อ่านี่นะฮะ รอไก่สุกครับ ครับผมโอ้โห ออมมาก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ไก่กับเปื่อยแล้วครับนี่นะครับเดี๋ยวปรุงรสครับ ผงปรุงรสรสไก่ครับหนึ่งช้อนใส่ไป น้ำปลาครับ หนึ่ง สองครับสักสองช้อนครึ่งครับนี่โอเค หอมขนาดเลยครับพี่น้องเคย หอมมาก อยากให้กินทะลุจอเนาะครับเนาะ นี่ครับนี่นี่ ชิมครับ อืม โอเคแล้วครับโอเคแล้วโอ้โหรสชาตินี้ใช่เลย ใบมะกรูดฉีกครับใส่ไป อ่าปิดเก่าเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับอันนี้ต้นหอมผักชีและผักชีฝรั่งหรือหอมปมเปอร์นะครับ ใส่ไปครับ โอ้โหหอมขนาดนี้ครับอยากให้กินทะลุจอเนาะครับเนาะ ครับกะเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา รับชมนะครับ แกงอ่อมไก่บ้านนะครับแบบเมืองเมืองบ้านเฮานะครับนี่ครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหูปกระดิ่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันนะครับครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ